ว่าด้วยความตระหนี่5อย่าง คำว่าโลกไม่สดใสเพราะความตระหนี่และความประมาทอธิบายว่า มัจฉริยะ5อย่างเรียกว่าความตระหนี่ คือ 1. อาวาสมัจฉริยะความตระหนี่ที่อยู่ 2. กุลมัจฉริยะความตระหนี่ตระกูล 3. ลาภมัจฉริยะความตระหนี่ลาภ 4. วรรณมัจฉริยะความตระหนี่วรรณะ 5. ธรรมมัจฉริยะความตระหนี่ธรรม ความตระหนี่กิริยาที่ตระหนี่ภาวะที่ตระหนี่ความเห็นแก่ได้ ความถี่เหนียว ความที่จิตเจ็บร้อนในการให้ ความที่จิตหวงแหนเห็นปานนี้ นี้ตรัสเรียกว่าความตระหนี่ อีกในหนึ่งความตระหนี่ขันธ์ก็ดี ความตระหนี่ธาตุก็ดี ความตระหนี่อายตนะก็ดี ความมุ่งแต่จะได้ก็ดี นี้เรียกว่าความตระหนี่ กล่าวคือถึงความประมาท ความปล่อยจิตไป หรือการเพิ่มพูนปล่อยจิตไปในกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตหรือในกามคุณ5อย่าง การทำโดยไม่เคารพ การทำที่ไม่ให้ติดต่อ การทำที่ไม่มั่นคง ความประพฤติย่อหย่อน ความทอดทิ้งฉันทะ ความทอดทิ้งธุระ ความไม่เสพ ความไม่เจริญ ความไม่ทำให้มาก ความตั้งใจไม่จริง ความไม่หมั่นประกอบ ความประมาทในการเจริญกุศลธรรมทั้งหลาย ชื่อว่าความประมาท ความประมาทกิริยาที่ประมาท ภาวะที่ประมาทมีลักษณะเช่นว่านี้ นี้ตรัสเรียกว่าความประมาท คำว่าโลกไม่สดใสเพราะความตระหนี่และความประมาท อธิบายว่า โลกไม่สดใส คือไม่ส่องสว่าง ไม่แผดแสง ไม่รุ่งโรจน์ ไม่แจ่มชัด ไม่ปรากฏชัด เพราะความตระหนี่และความประมาทนี้ รวมความว่าโลกไม่สดใสเพราะความตระหนี่และความประมาท